พัดลมเสียกดเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่ทำงาน กดเบอร์สามใช้งานได้ตามปกติ capacitor ไม่เสีย แกนหมุนไม่ฝืด สาเหตุเกิดจากขดลวดมอเตอร์ชุด speed เบอร์หนึ่งเบอร์สองเสื่อมสภาพหรือเกิดการช็อตรอบแต่เบอร์สามเป็นขดลวดชุดหลักไม่เป็นไร ตรงนี้หากต้องการให้ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์เท่านั้น แต่ผมมีวิธีการดัดแปลงโดยไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ที่สำคัญคือราคาถูกกว่า แต่ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม มาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงแก้ไขอาการเสียของพัดลมคือกดเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่หมุนหมุนช้ามากๆ กดเบอร์สามหมุนได้ตามปกติ เดี๋ยวเรามา test อาการเสียกันก่อนครับ ก่อนที่จะทำการแก้ไขและดัดแปลง ก่อนอื่นก็จะ test อาการเสียกันก่อนนะครับ ผมลองกดเลยนะครับ กดเบอร์หนึ่งไม่ทำงานนะครับ กดเบอร์สองก็ไม่ทำงานนะครับ นี้ลองกดเบอร์สาม นะครับ เมื่อกดเบอร์สามพัดลมหมุนตามปกติเลย แรงด้วยนะครับนี่เห็นไหมหมุนละแรงปกติ แต่พอกดเบอร์หนึ่งคือมันหมุนช้ามากๆนะครับ หมุนช้ามากๆเลยเบอร์สองก็ช้านะครับ แต่เบอร์สาม แรงเห็นไหม เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง คือ อ่าถ้ากดเบอร์สามหมุนไปแล้ว และลองมากดเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันก็หมุนได้อยู่ แต่ว่าหมุนช้าช้ามากๆเลย แต่ถ้ากดเบอร์หนึ่งไปเลยเนี่ยไม่หมุนเลยนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยไม่หมุนเลย อาการนี้ถ้าเป็นหลักการทั่วไปที่เราต้องเช็คเลยคือหนึ่งนะให้ลองเช็คแกนหมุนพัดลมเนี่ยว่ามันฝืดหรือไม่นะครับ ใช้มือลองดันดูนะครับเนี่ยถ้าในกรณีนี้เนี่ยแกนหมุนไม่น่าจะมีปัญหาไม่มีผลอะไรมากนักนะครับ อันดับที่สองก็คือว่า capacitor เนี่ยเดี๋ยวเราลองแกะดูก่อนก็ได้นะครับ พัดลมตัวนี้น่าจะมีการดัดแปลงมาบ้างแล้ว สังเกตว่า ด้านบนใบพัดแล้วก็ตัวมอเตอร์ฝาครอบเนี่ยเป็นสีชมพู แต่ตัวฐานเป็นสีสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราลองแกะเช็คให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้คือเจ้าของเขาอ่ะได้ไปดัดแปลง modify มานะครับ เปลี่ยนหัวพัดลมมาแล้วก็ capacitor เขาบอกว่าเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะครับ ว่าเป็นตามนั้นหรือไม่ ก่อนที่เราจะทำการแก้ไขหรือดัดแปลงนะ ก็จะแกะ ฝาครอบตรงนี้ออกก่อนนะ ดูด้านหลังนี่นะสังเกตเห็นว่าเจ้าของเครื่องเนี่ยอถอดตัวหัวพัดลม สังเกตว่ามีรอยต่อของสายมอเตอร์ด้วยนะครับ นี่ พันเทปไว้ ซึ่งด้านบนก็คือว่าเปลี่ยนชุดใหม่ไปแล้ว capacitor ก็เป็นตัวใหม่ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งอาการของพัดลมนะครับ มันมีหลากหลายมาก แล้วก็อาการแปลกๆก็เยอะอย่างเช่น ตัวนี้นะพัดลมเครื่องนี้คือเปิดเบอร์สามหมุนได้ปกติ แต่ว่าเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่คือมันไม่หมุนไม่ทำงาน ต้องกดเบอร์สามก่อน แล้วพอเปลี่ยนมาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะมันถึงจะหมุน แต่ว่าหมุนก็หมุนความเร็วที่ช้ามากๆ ก็ตรงนี้คือว่าผิดปกตินะครับ เป็นปัญหาที่ชุดขดลวดมอเตอร์ชุด speed นะนะครับ มันจะมี ชุดขดลวด speed ของมอเตอร์ภายในนี้อยู่เบอร์สามนี่คือไม่ได้ผ่านขดลวดชุด speed ใดๆเลยก็แสดงว่าขดลวดชุดหลักคือ run start ของมอเตอร์เนี่ยมันไม่เสียไม่มีปัญหาอะไรอาการในลักษณะนี้นะก็จะแก้ไขโดยการดัดแปลงนะครับให้ไปหา capacitor ที่เป็นแบบสองค่าแบบนี้นะครับซึ่ง capacitor ที่เป็นลักษณะแบบนี้มันจะใช้ ในพัดลมติดผนังหรือพัดลมเพดาน ซึ่งพัดลมติดผนังหรือเพดานที่มีสวิตช์ควบคุม เลือก speed เขาจะไม่ได้มีขดลวด ชุด speed เหมือนแบบนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะจะใช้ capacitor แล้วก็มันจะมีวงจรภายในนั่นแหละครับไม่เหมือน capacitor โดยทั่วไปนะตามสัญลักษณ์คือ capacitor ต่อขนานกับตัวต้านทานนะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์เนี่ย เอาไว้ใช้ ต่อร่วมกับ สวิตช์ปรับ speed ของพัดลมนั่นเองผมก็จะเอาตัวนี้แหละครับมาใช้ในการปรับ speed แทนขดลวด speed ของมอเตอร์ตัวนี้ที่มันเสียไปหรือมันเกิดการเสื่อมสภาพช็อตรอบใช้ตัวนี้เข้ามาแทนมาเริ่มเลยครับเดี๋ยวเราถอดฝาครอบใต้ฐานครับผมก็เดี๋ยวเราแกะใต้ฐานเลยครับด้านบนมอเตอร์ของเราตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะประกอบคือไม่เหมือนเดิมเลย นะครับสิ่งที่จะต้อง modify ก็คือ ด้านล่างสวิตช์ครับ เอาตัวนี้เข้าไปต่อร่วมทีนี้เรามาเริ่มถอดฐานพัดลมกันนะครับก็อาจจะพัดลม นอนตะแคงแบบนี้นะ ตัวล็อกพัดลมเนี่ยมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ใช้ไขควงดันแล้วก็เคาะนิดนึงหรือว่าดันแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเริ่มออก นะ ตรงนี้ ดันนิดนึง สังเกตว่า เมื่อเราปลดเขี้ยวล็อกด้านบนตรงนี้มันเริ่มออกหลุดออกมาแล้วนะนี่นะมันจะหลุดออกมาแล้ว แต่ ยังเคาะออกไม่ได้ต้องด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ก็ ดัน เคาะนะครับ ให้มัน เริ่มหลุดออกมาแบบนี้ เห็นไหม หลุดมาทั้งหมดแล้ว ทีนี้ก็ค่อยๆเคาะนะครับเคาะนี่ เห็นไหม ออกมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็ขันสกรูสามตัวนะครับเป็นไม้อัดปิดไว้อยู่ ก็ เอาฝาครอบตัวนี้ออกมาเลย ทีนี้เราก็เห็นสายไฟต่อเข้าสวิตช์หนึ่ง สอง สามแล้วก็ขึ้นไปหามอเตอร์เท่านั้นเองอ่าเรามาดู คือตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนี่ตามนี้นะ เมื่อตะแคงด้านข้างลงแบบนี้นะนี่กดเบอร์ศูนย์นะอันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเพราะฉะนั้นสายไฟตรงตำแหน่งสวิตช์นะมันจะมีสามเส้นอยู่แล้วสายสีดำมันต่อด้านหน้าสุดนะครับก็แสดงว่าสายสีดำเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็สายสีน้ำตาลเป็นเบอร์สองสายสีแดงเป็นเบอร์สามนั่นเองต่อไปยังมอเตอร์ทีนี้สายตรงนี้ผมตัดออกเลย ตัด speed ของมอเตอร์เนี่ยสายมอเตอร์ตรงนี้สีดำกับน้ำตาลเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเราไม่ได้ใช้ละเราจะไม่ต่อไฟเข้าไปยังมอเตอร์ละเนี่ยครับ ก็หาเทปพันสายพันไว้เลยไม่ได้ใช้นะทีนี้มันจะเหลือเฉพาะสายสีแดงที่ต่อเข้าไปยังเบอร์สามเพราะว่าเบอร์สามเนี่ยต่อไปยังมอเตอร์ขดลวดหลักคือมันไม่ได้ปรับ speed ความมันทำงานเต็มที่ของมอเตอร์พัดลมนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้คือความเร็วมันสูงสุดเราจะใช้ ตัว capacitor ตัวนี้เข้ามาปรับ speed แทนซึ่งตัว capacitor ตัวนี้นะครับมันก็จะมีสองค่ามีสายไฟสามเส้นให้ดูตามสัญลักษณ์นะครับอันนี้เห็นไหม red red ก็คือแดงนะครับ red คือแดงนี่นะครับมันก็ตามตามโค้ดตามสัญลักษณ์เลยนะฝั่งเดียวกันด้วย red แดง อันนี้ต่อผ่าน capacitor สามจุดห้า ไมโครฟารัดแล้วก็ ขนานกับตัวต้านทาน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค หนึ่งทับสอง วัตต์ black สายสีดำ เห็นไหมครับถ้า สายสีแดง จับคู่กับสายสีดำนี่คือค่าบน ส่วนตรงนี้นะครับ white คือสีขาวเห็นไหมครับก็สายสีแดงคือสาย common นะครับมันเป็นจุดร่วมสังเกตนี่นะครับสีแดงมาต่อตรงนี้แล้วก็แยกเป็น ตัวสายสีดำแล้วก็สายสีขาว จุดที่เราจะเอาไปใช้ก็คือค่าที่มากนะครับก็จะเป็นเบอร์สองค่าที่น้อยกว่าก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสายสีดำจะต่อเข้าสวิตช์เบอร์หนึ่ง แทนสายสีดำเมื่อกี้เลยนะครับสายสีขาวเบอร์สองนะครับก็ต่อเข้าสวิตช์ตำแหน่งเบอร์สองเลยก็เริ่มบัดกรีเลยนะครับสายสีดำคือค่าน้อยนะนี่นะครับสายสีดำก็ต่อเข้ากับตำแหน่ง speed เบอร์หนึ่งของสวิตช์เลยนะครับที่เราตัดสายไฟไปเมื่อกี้นะเพื่อลมเครื่องนี้คือมีการซ่อมดัดแปลงมาเจ้าของเขาทำเองนะเขาก็ดูจากคลิปที่ผมแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับแต่ตรงนี้คือมันเป็นปัญหาเกิดจากมอเตอร์นะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยส่งมาให้ผมนั่นเองผมก็มีวิธีแบบนี้นะแก้ไขไปโดยไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์โอเคนะบัดกรีเลยครับผม บัดกรีสายสีดำเข้าตำแหน่งเบอร์หนึ่ง นี่เรียบร้อยนะครับ สายสีขาว นะครับสายสีขาวคือ บัดกรีเข้าในตำแหน่ง สวิตช์เบอร์สองนี่ กี่เลยครับ นี่เท่านี้เอง ทีนี้ก็จะเหลือสายไฟเส้นสีแดงสาย common ของ capacitor ตัวนี้แหละ สายสีแดงตรงนี้เราก็ ต่อเข้ากับตำแหน่งเบอร์สามเลยนะครับสายสีแดงเหมือนกันเนี่ยจำเข้าตรงนี้เลย เนี่ยนะครับ เนี่ยเพราะว่าสายสีแดงนี่คือเป็นสายหลักที่ต่อไปยังมอเตอร์นั่นเองแล้วก็บัดกรีเข้าไปเลย เท่านี้เอง สำหรับ การแก้ไข speed มอเตอร์ หนึ่งสองขดลวดที่มันเสียไปนะครับเราใช้เป็น capacitor ชุดปรับ speed นะครับมาต่อเข้าไปแทนอธิบายก่อนนะทีนี้เมื่อผมกดเบอร์หนึ่งนะครับถ้ากดเบอร์หนึ่งเนี่ยไฟจะผ่าน นะมาทางเส้นสีดำนะแล้วก็ ผ่านไปที่ตำแหน่งเส้นสีแดง แล้วก็ไปเข้ามอเตอร์ นะครับ ถ้าเรากดเบอร์สอง นี่ ไฟก็จะผ่านเส้นสีขาวมาผ่านตัว capacitor นะครับแล้วก็ออกไปยังเส้นสีแดงที่เป็น common แล้วก็ไปเข้ามอเตอร์แต่ถ้าเรากดเบอร์สาม นะครับมันจะไม่ผ่านสองตัวนี้เลยไม่ผ่าน capacitor ตัวนี้กระแสไฟฟ้าก็จะผ่านสายสีแดงเข้าไปยังมอเตอร์โดยตรงทำให้เกิดความเร็วสูงสุดนั่นเองเท่านี้เองนะครับสำหรับ capacitor ที่จะนำมาใช้นะ ถ้าเราสั่งซื้อเนี่ยมันจะเป็นค่าสองค่าใช่ไหมครับ อ่า สามจุดห้า ทับ ห้าจุดห้า เท่านี้เองโอเคนะทีนี้ก็ ประกอบเข้าไปไว้เหมือนเดิม นี่ ตรงนี้ก็ถ้ามีที่ยึดก็ดีถ้าไม่มีที่ยึดก็ไม่เป็นไรนะปล่อยไว้เพราะมันไม่ได้ อ่าไปไหนละตรงนี้ ทีนี้ผมก็ปิดฝาครอบ ฐานไว้เหมือนเดิมเท่านั้นเองนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่ฐาน ฐานใหญ่ของพัดลมนะครับ ทีนี้ก็นำเอาพัดลมนะครับ สวมเข้าไปเลย ตามตำแหน่งเดิม นี่ ตอนใส่นี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรแล้วก็ดันให้ลงล็อกเท่านั้นเองนะ นี่เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงใช้งานได้จริงหรือไม่ก็เสียบปลั๊ก test ทดลองเลยนะครับ อตอนที่เราลองครั้งแรกก่อนที่จะจะทำการแก้ไข Modify เข้าไป กดสวิตช์เบอร์หนึ่ง จะไม่หมุนเลยนะครับเบอร์สองก็ไม่หมุนหมุนเฉพาะเบอร์สามเท่านั้นเองทีนี้ผมลองกดเบอร์หนึ่งก่อน เห็นไหมครับพัดลม สามารถสตาร์ทออกตัวได้ นี่แล้วก็ รู้สึกว่าความแรงของลมนี่คือปกตินะนี่ ใช้ได้เลยนะครับ ดูลม นี่ อ่าเบอร์สอง ก็ไม่ธรรมดานะครับเบอร์สองเบอร์หนึ่ง นะ อ่าลองปิดก่อนนะครับปิดให้หยุดหมุนแล้วก็เดี๋ยวทดลองอีกทีนึงพัดลมหยุดหมุนแล้วแล้วก็ลองกดสวิตช์ว่าสตาร์ทเป็นไงเบอร์หนึ่ง ออกตัวได้ปกติ นะครับความแรงนี่ก็ถือว่าเหมือนพัดลมทั่วไปเลยนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม ประมาณนี้เลยครับ นี่เบอร์หนึ่งสองสามใช้งานได้แล้วครับผมครับผมก็สำหรับพัดลมเครื่องนี้นะที่อาการเสียคือกดเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่ทำงาน พอกดเบอร์สามทำงานได้ปกติ ปัญหาคือมอเตอร์เสียขดลวดมอเตอร์ชุด speed เบอร์หนึ่งเบอร์สองน่าจะมีปัญหาเกิดการช็อตรอบนั่นเองในการแก้ปัญหาถ้าเราจะให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมต้องเปลี่ยนมอเตอร์เท่านั้นแต่ตรงนี้ผมได้ทำการแก้ไขดัดแปลงโดยใช้ capacitor แบบสองค่าเป็น capacitor ที่ อ่าเป็นชุดปรับ speed ของมอเตอร์ติดผนังหรือว่าพัดลมเพดานนะเอามาดัดแปลงใช้กับพัดลมตั้งพื้นตรงนี้ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วตามนี้เลยครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคน ก็ลองเอาไปใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขที่สำคัญคือมันประหยัดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ